สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า ดวงไฟที่ปลายนา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์ที่ผมจะเล่านี้เกิดขึ้นในช่วงที่ผมอยู่ม.ต้น คือพ่อของผมนั้น ไปสร้างกระท่อมหลังเล็กๆเอาไว้ที่ปลายนา คือพ่อจะชอบที่นี่มากๆ กระท่อมหลังนั้นมันก็ไม่ได้ใหญ่และก็ไม่ได้เล็กมาก คือทั้งครอบครัวก็สามารถไปนอนได้ ครอบครัวของผมนั้นมีพ่อแม่ ผม พี่สาวและก็พี่ชาย รวมกันทั้งหมด5คน ถ้าไปกันทั้งหมดนั้นก็นอนที่นั่นได้สบายๆเลยครับ ที่ดินตรงนั้นมันก็จะเป็นท้องทุ่งนานะครับ พ่อก็ได้ปลูกข้าวไว้ส่วนหนึ่ง และปลูกเป็นพวกข้าวโพด พวกอ้อย และพืชผักสวนครัวต่างๆ และนอกจากนั้นก็มีบ่อเลี้ยงปลาด้วย คือใช้ชีวิตแบบพอเพียงเลยก็ว่าได้ครับ คือถ้าจะไปนอนที่นั่น แค่พาข้าวสารไปหุงข้าว ส่วนพวกผักปลาต่างๆ ก็คือไปเก็บเกี่ยวจากในสวนได้เลย ในสมัยนั้นผมชอบที่นั่นมากๆ เวลาพ่อชวนไปนอนที่นั่นก็คือผมจะติดตามไปด้วยตลอด จนมาถึงช่วงฤดูหนาว เป็นช่วงที่เขากำลังเก็บเกี่ยวข้าว ที่นาของพ่อนั้นก็ได้ปลูกข้าวไว้บ้างนะครับ แต่ก็ได้จ้างคนงานมาเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ต้องไปอยู่เฝ้า เพราะยังคงมีพืชผักต่างๆ ที่เพิ่งออกดอกออกผล วันนั้นพ่อกับแม่ก็ชวนผมไปด้วย ส่วนพี่สาวกับพี่ชายไม่ได้ไปนะครับ ในช่วงกลางวันของวันนั้น คือผมก็อยู่ช่วยงานพ่อในสวน จนกระทั่งพอตกค่ำ พ่อก็บอกว่าให้นอนค้างคืนที่นี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพ่อจะขนพวกผักต่างๆไปขายในตลาด ในคืนนั้นพ่อก็ได้จุดกองไฟอยู่ด้านล่างกระท่อม ซึ่งข้างๆกระท่อมนั้นก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ กระท่อมก็เป็นกระท่อมยกสูงจากพื้นนะครับ พ่อกับแม่ก็บอกผมว่า พ่อกับแม่จะเข้านอนแล้ว ทีนี้พ่อก็ชวนผมให้เข้าไปนอน แต่ผมก็บอกว่า เดี๋ยวผมขอนั่งรับลมตรงนี้สักเดี๋ยวหน่อย เดี๋ยวจะขึ้นตามไป ตอนนั้นเป็นเวลาสักประมาณ1 ทุ่มกว่าๆเองครับ แต่บรรยากาศที่ปลายนานั้น มันมืดสนิท เพราะไม่มีไฟสว่างเลย ผมนั่งเล่นกองฟืนกองไฟอยู่ด้านล่าง ที่พ่อได้จุดเอาไว้เพื่อกันพวกสัตว์แมลงต่างๆ บรรยากาศในคืนนั้นค่อนข้างจะเงียบและหนาวเย็นมากๆ ขนาดผมใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ยังคงรู้สึกหนาวเย็นเลย ผมกำลังนั่งเพลินๆดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสายตาของผมนั้นไปสะดุดเข้ากับบางสิ่งบางอย่าง ผมเห็นดวงไฟเล็กๆ ในตอนแรกก็เห็นอยู่ต่ำๆอยู่ตามพื้น แต่พอผมสังเกตดูดีๆแล้ว เหมือนแสงไฟดวงนั้น มันเคลื่อนตัวลอยขึ้นเรื่อยๆ และแสงไฟที่ผมเห็นมันก็เริ่มชัดสว่างมากขึ้น เป็นแสงสีแดง ตอนนั้นผมเห็นได้ชัดเจนเลยครับ ผมก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นดวงไฟของชาวบ้านคนอื่นๆ ที่เขาออกมาดูได้หรือเปล่า แต่มันก็ผิดสังเกตนะครับ เพราะมันเป็นดวงไฟสีแดง เพราะชาวบ้านแถวนี้เขาไม่ได้ใช้ไฟสีแดงกันเลยนะครับ ผมก็เลยนั่งดูไปเรื่อยๆ ในตอนนั้นยังไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลยนะ ผมเห็นดวงไฟดวงนั้น มันลอยเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จากจุดที่ผมนั่งอยู่นะครับ มันลอยแบบต่ำๆบ้าง บางทีก็ขึ้นสูงบ้าง จนผมก็เกิดข้อสงสัยว่ามันคือดวงไฟอะไรกัน ผมก็สังเกตไม่ละสายตาเลยนะ ทีนี้ดวงไฟดวงนั้น มันเหมือนจะลอยไปบริเวณที่เป็นสระน้ำของหมู่บ้าน ตรงนั้นมันจะมีพวกปลากบเขียดที่ขึ้นกันเต็มเลยนะ และดวงไฟดวงนั้นก็หยุดอยู่ตรงบริเวณนั้นครับ ทีนี้ด้วยความที่ผมสงสัย ว่ามันคือดวงไฟอะไรกัน และความที่ตอนนั้นอยู่ในวัยที่อยากรู้อยากลองอยากเห็น ผมก็เลยถือไฟฉายเดินตามไปดูดวงไฟปริศนาดวงนั้นครับ ผมเดินไปอย่างช้าๆค่อยๆเรื่อยๆ ตอนนั้นดวงไฟนั้นลงที่พื้นแล้วนะ และมันก็ไม่ค่อยสว่างมากแล้ว แต่ก็ยังคงเห็นแสงไฟลางๆอยู่ จนพอผมเดินเข้าไปใกล้จะถึงจุดตรงนั้นนะครับ ผมก็เดินเข้าไปหลบอยู่ที่ด้านหลังต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง คือผมนั่งยองและแอบดูอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นผมดับไฟฉายสนิทเลยนะ เกรงว่าเขาจะเห็นผม ทีนี้ผมก็แอบมองไปเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้ผมเห็นร่าง เป็นร่างของผู้ชายตัวสูงๆ และผู้ชายคนนั้นมีผิวที่ดำเข้ม กำลังนั่งยองๆ และเหมือนหยิบอะไรบางสิ่งบางอย่าง จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงแบบมันเหมือนคนจกกินอะไรบางอย่างเลยครับ ตอนนั้นผมนึกในใจใครกันมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ดึกๆดื่นๆ แต่พอผมสังเกตดูเรื่อยๆ ผมเห็นว่าผู้ชายคนนั้นเขานั่งหันหลังให้นะครับ โดยที่เขาไม่ได้ใส่เสื้อแต่ใส่แค่กางเกงขาสั้น และมีผ้าขาวม้าผูกอยู่ที่เอว ผู้ชายคนนั้นกำลังจกกินอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ในจังหวะที่ผมกำลังสังเกตผู้ชายคนนั้นนะครับ จู่ๆก็มีลมพัดแรงมากๆเลยครับ และเหมือนมีลูกอะไรบางอย่าง หรือว่ากิ่งไม้นะครับ พัดตกลงมาด้านล่าง มันทำให้เกิดเสียงดัง ผู้ชายคนนั้นเหมือนเขาตกใจ เลยหันหลังกลับมามอง ตอนนั้นพอผมเห็นแบบนั้นผมก็รีบหลบด้านหลังต้นไม้เลยนะครับ แต่ภาพที่ผมเห็นก่อนที่ผมจะหลบไปด้านหลังต้นไม้นั้น มันเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ผู้ชายคนนั้นกำลังกินกบกินเขียด บริเวณปากมีคราบเลือดเต็มไปหมด และที่มากไปกว่านั้นก็คือ ผมเห็นว่ามีขาข้างหนึ่งของกบที่โผล่ออกมาจากในปากของผู้ชายคนนั้น มันเป็นภาพอะไรที่สยองขวัญมากๆ ผมไม่ได้สังเกตหน้าตาที่ชัดเจนหรอกนะครับ คือแค่ผมเห็นแค่นั้น ผมก็รีบหลบสายตาจากผู้ชายคนนั้นไปอยู่ด้านหลังต้นไม้ก่อนครับ และพยายามไม่ส่งเสียง เงียบที่สุด ผมหลบอยู่ด้านหลังต้นไม้นั้นสักพักใหญ่ๆ ในตอนนั้นผมตกใจและกลัวแบบสุดขีดเลยนะครับ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ผมหลบอยู่ด้านหลังต้นไม้ด้วยอาการที่สั่นกลัว กลัวจนตัวสั่น น้ำตาคลอเบ้า แต่พยายามไม่ส่งเสียงร้องออกมาให้ได้ยิน จนผมก็คิดว่าผู้ชายคนนั้น เขาน่าจะไปแล้วล่ะครับ ผมก็เลยแอบไปมองอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าทั้งดวงไฟสีแดงกับผู้ชายคนนั้นก็ได้หายไปแล้วครับ ผมเลยตัดสินใจรีบวิ่งกลับมาที่กระท่อมปลายนาของพ่อแบบสุดชีวิต ด้วยความที่กลัวมากๆ รีบวิ่งขึ้นไปบนกระท่อม ตอนนั้นพ่อกับแม่ยังคงหลับอยู่ คือเขาก็ตกใจว่าทำไมผมวิ่งขึ้นมาแบบนี้เสียงดัง ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผมไปเจอมา พ่อก็เลยพูดว่า แล้วลูกออกไปทำไม พ่อบอกแล้วนะว่าให้รีบขึ้นมา นี่ออกไปคนเดียวมันดึกแล้วนะ อันตรายมากด้วย ตอนนั้นพ่อก็ดุด่าว่าผมใหญ่เลยครับ ทีนี้ผมก็เลยถามพ่อไปว่า พ่อ และสิ่งที่ผมเห็นมันคืออะไรหรอครับ พ่อผมกลัว สิ่งที่ลูกไปเจอนะ มันคือผีโพง มันชอบออกมาจับกบจับเขียดในยามค่ำคืน พอผมได้ยินคำว่าผี ผมก็กลัวจนตัวสั่นแล้วครับ ไม่คิดเลยว่าผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทีนี้พ่อก็เลยเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังบ้าง พ่อบอกว่า ตรงบริเวณนี้ พ่อมักจะเจอผีโพงอยู่บ่อยๆ ในสมัยที่พ่อเด็กๆ และพ่อก็เคยแอบไปดูแอบซนเหมือนกับผมนี่แหละ จนกระทั่งไปเจอเข้ากับดวงไฟสีแดงๆเข้า ตอนนั้นพ่อก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นดวงไฟอะไร เลยกลับมาบอกปู่ ปู่ก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟังว่านั่นคือผีโพง และหลังจากนั้นมาเวลาที่พ่อเห็นดวงไฟสีแดงๆนั้น พ่อก็จะไม่กล้าเข้าไปใกล้ หรือพยายามที่จะหลีกเลี่ยงดวงไฟดวงนั้นให้ไกลที่สุด และพ่อก็เตือนผมว่า ถ้าหากว่าคราวหลังเจอแบบนี้อีก ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงและอย่าเข้าไปใกล้ ให้หลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นจะเกิดอันตรายได้ จนในคืนนั้น ผมไม่กล้าจะนอนคนเดียวเลยครับ คือปกติแล้วเวลาที่ผมไปนอนที่กระท่อมหลังนั้น ผมจะนอนแยกออกมาห่างจากพ่ออีกหน่อยนึงนะครับ แต่ในคืนนั้น ผมไปนอนตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่เลยครับ ด้วยความที่ผมกลัว และพอหลังๆมานั้น และพอหลังจากนั้นมา เวลาที่พ่อชวนไปที่กระท่อมปลายนาอีก ผมจะไม่กล้าออกไปไหนมาไหนในตอนกลางคืนอีกเลย หรือว่าถ้าผมเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ ผมก็จะไม่กล้าหันไปมอง หรือพยายามที่จะหลบสายตามันให้ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่ ก็อย่าลืมนะคะไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆนะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่ามาให้เราเล่ากันได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ขอตัวไปก่อน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ